อันนี้มาอยู่กับมาโนด นี่วิ่งมาหาควานแล้วครับอยากฟังเพลงกับควานครับ นี่อยากนอนเปด้วยไหม ไอ้ <laughs> นู่นนะ แม่เรียกกลับคืนแล้วครับ น้องมาโนด มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว <laughs> อยากนอนเปครับ <laughs> อยากฟังเพลงนอนเปด้วยครับ ลดเสียงเพลงหน่อยไหม ลดเสียงเพลงหน่อยได้ไหม
อย่างนะ
ลดเสียงเพลงหน่อย <laughs> ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> นี่ครับมาเลยครับ อยากนอนไปครับดู ครับ นี่ ยังชอบเลยครับวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย น้องมาโนด อยากนอนเปด้วยไหมนี่ <laughs> ครับ แข็งแรงมากครับได้ออกกำลังกายด้วยดูครับนี่ นี่นี่นี่ <laughs> เออ อย่างสนุกเลยครับวันนี้ เออ โอ้ย เอามันเลยครับวันนี้ อืมติดควานแล้วครับมาโนด เริ่มมาให้ควานกอดแล้วครับ แต่ก็ทิ้งแม่ไม่ได้ครับ <laughs> นี่ กับน้องคลอดใหม่ครับไม่รู้แม่เป็นอะไร ตกใจเสียงรถ ตักดินครับ เรียกลูกเข้าใต้ท้องตลอดเวลาครับ นี่น้องคลอดใหม่ครับ ได้ ห้าวันครับ นี่ครับคือการเสียงเรียกของช้างครับจะเป็นเสียงแบบนี้ครับ หรือเสียงคุยกัน เป็นแบบนี้แหละครับ เรียกให้ ลูกเข้าใต้ท้องครับดูงวงแตะแตะครับ อืม ครับ ตกใจเสียงรถตักดินมาใส่คอกครับ อุ้ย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  <laughs> น้องมาโนดครับ เอ้ยเอ้ย เอ้ย มาเล่นกับควานแม่ก็เป็นห่วงครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์ กด Subscribe ครับกดติดตาม มาดูน้องช้างน่ารักน่ารักครับ ดูครับเวลา ลาไปไหนมาไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละครับเดินไปก็จะอยู่ตรงนั้น ชอบมากครับ เหมือนกับมีแม่ประคองไปเรื่อยหรือมีแม่อุ้มไปเรื่อยครับ อืม นี่ครับ แม่แม่
ทำทำทำอะไร
ฮะ นี่ครับแม่แม่เขาคุยกันครับ นี่ ลูกเขาก็ทักทายกันครับ นี่ครับ นี่ น่ารักมากครับ นี่ ฝั่งนี้ก็บอกให้ลูกกินนมครับฝั่งนี้ กินนมกินนมรีบโต อืม ครับ นี่ <laughs> เป็นไรมาโนด พี่กินนมยัง สะดิดสะดิ่งอยู่ นี่ครับ รีบรีบกินรีบโตครับจะได้โตเท่าน้องครับ น้องแค่สี่วัน ห้าวัน โตกว่า พี่ ยี่สิบสองวัน <laughs> นี่ครับ ยี่สิบสองวันตัวกระเปียกครับห้าวันตัวโตกว่า ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ห้าห้าวันครับ ฝั่งนี้มาโนด จะเตะ จะแอบมาด้วยครับนี่ ฝั่งนี้มาโนด ตัวเล็กครับ อืม นะ นี่ครับ เป็นการทักทายครับ บางเชือกงวงไม่ถึงก็จะเอา หางเขี่ยๆไว้ครับทักทายอีกแบบครับ น้องน่ารักมากครับ วันนี้มาโนดวิ่งเล่นสองสามรอบแล้ว แฮ่ๆนี่ ใกล้จะมาชนเลย ต้องถอยก่อนครับ ไปแล้ว <laughs> ชอบอะ อยากไปนอนเปกับควาญแล้วครับน้องมาโนด ดูครับดู <laughs> หรือไปไกวเปให้พ่อเลย
จะขึ้นเลยเหรอ
<laughs> จะขึ้นเลยไหมจะขึ้นนอนด้วยนอนด้วยเห็นไหมน้องโนดอยากนอนด้วย <laughs> ดูครับอยากนอนเปด้วย อยากนอนเปกับควานด้วยครับ นี่ครับเริ่มเริ่มน่ารักขึ้นเรื่อยๆแล้วครับเหมือนน้องกล้วยน้ำว้าครับ เริ่มรู้จักควานเริ่มให้ควานกอดได้นะ ไปแล้วปิ้ว <laughs> ยังไงก็คิดถึงแม่เหมือนเดิมครับ ครับ ไฟกำลังซนครับ นี่ฮะ อืม นี่ครับ ให้กอด เอฟ เอฟ ซี ท่านไหนอยากกอดฝากกอดได้นะครับฝากควานกอดได้เนาะ <laughs> ดูครับอี <laughs> ครับ มาอีกแล้ว <laughs> ตกใจเสียงรถครับ พอรถเขาตักดินมาถมคอกให้ อืม อย่างน่ารักเลยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูน้องกล้วยน้ำว้า ทำอะไรอยู่ นี่ ปีนแต่คอกทั้งวันครับ ครับ นี่ท่านไหนเข้ามาแล้วกดไลค์ครับผม เป็นหนึ่งกำลังใจให้สำหรับ น้องช้างน้องกล้วยน้ำว้าครับ นี่ครับ นี่ครับคือเสียงเรียก ลูกเหมือนกันครับจะใช้เสียงเดียวกันกับการเรียกหรือ เรียกหาเพื่อนเรียกหาลูกแบบนี้ครับจะใช้เสียงแบบนี้ครับ อันนี้น้องน้ำว้าไม่กล้าออกจากแม่เลย รถมา นี่ มาแล้วมาแล้ว นี่ ครับ นี่นี่ นี่ครับ น้องน้ำว้าไม่ซนครับดูครับ จะเดินจะตามแม่เลย <laughs> อันนี้ ตกใจเสียงรถครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตาม ที่ช่องของเราช่องพลายพรชัยน้องน้ำตาลครับมี ลูกช้างน่ารักน่ารักมากมายครับ วันนี้น้อง น้องน้ำว้าไม่ไม่ซนครับ ไม่ซน สงสัยแม่บอกให้อยู่นิ่งๆ ถ้ากลัวรถ <laughs> นี่มาแล้วครับจะมาก็ไม่กล้ามา มาไหมมาแล้วครับ มาแล้ว <laughs> ครับไปแล้ว มาแล้ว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  เมื่อกี้ยังยังเชื่อแม่อยู่ไม่กล้าหนีแม่ แป๊บเดียววิ่งตามเลย วันนี้ฝนตกแรงมากเลยไม่ได้อาบน้ำให้น้องครับ ผ่านๆก่อน ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบพระคุณทุกเม้นต์ขอบพระคุณทุก กำลังใจทุกคำอวยพรครับ กดติดตามที่ช่องพลายพรชัยด้วยครับจะได้มีคลิปลูกช้าง น่ารักน่ารักให้ชมมากมายครับ สวัสดีครับ